กำลังนั่งกินข้าวอยู่ FC <coughs> นั่งกินข้าวอยู่พี่น้อง ใครมาแล้วเนี่ย น้องปอนหรือเปล่า <coughs> อะไรอ่ะทำไมยึกยึกยักยัก ทำไมขับรถกระตุกกระตัก เอ๊ะทำไมไปไปจอดจอดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมกกอะไรมานั่งข้างนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยสาวบ้านสาวบ้าน ใจเย็น โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเงื้อเงื้องักงักโอ้
ครับผม
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ฮะ
หนูขับมาเอง
ยังไง
ให้ปอนขับก็เลยมาช้านิดหน่อย
อืม
เหรอ
ใช่
เพื่อความถนัด
โอ้โห เพื่อความถนัด
ใช่
ครับผม
โอ้โห
สอนถนัด
โอ
เพื่อความซ้อนถนัด
้
ดูข้างหน้าตกใจดูข้างหลัง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้
เปิดเลยเปิดกระจก
ผมมือผมเปื้อนอยู่ผมกินข้าวมา โอ้อะไรเนี่ยจะย้ายบ้านเหรอ
ใช่ย้ายบ้านแล้ว
โอ้โหย้ายบ้านนะ FC อยู่มาอยู่นี่ถาวรแล้วใช่ไหม
ใช่
เจ้าจะมาซื้อที่แถวนี้เหรอ
เปิดตู้หน่อย
บอกแล้วให้เจ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดห้องให้จักห้อง
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ฮะเจ้าจะ
เปิดเลยเปิดเลย
พวกเจ้าน่ะจะมาซื้อที่แถวนี้เหรอ
อย่าบอกนะ
ไม่ได้ซื้อแล้วคนมาอยู่ฟรี
อย่าบอกนะว่ามีที่ตูดอีก
อ๋อจะมาอยู่ฟรีบ่
ใช่มาอยู่ฟรี
แจ๋ว
จะมาซื้อที่แถวนี้
นี่ไง
ยังอะไร
เอามาให้ พี่นายเลยนะเนี่ย
อะไรคืออะไร
ก็ของที่จะไปลาว
โอ้นี่เหรอเต็มคันรถนี่เหรอ
ใช่ที่มันอยู่บ้านค่อย
ที่จริงอ่ะยังต้องไปเอาอีกแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปเอาเลย
อืม
ต้องไปเอาอีก
คือ
ใช่สองกองใหญ่นี่จากอุบลสองกองใหญ่
จะได้ที่ไหนจะ แถวบ้านจะได้ไปเอาอีกมันเดี๋ยวมันมาไม่หมดต้องเอามาก่อน
อ๋อเกิดทยอยเอามา
อ่ะ ไม่นิ่งดูดาย
ครับ
ผมมือผมเปื้อนก็ได้บ่
นะคะนะ ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวผมปัดก่อนเลยเฮ้ยเสื้อสวยนี่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
จับลังเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ย่างมา
โอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เยอะหรอกถ้าเทียบกับบ้านพี่นาย
เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้กันเนาะ
ไปก้าวอันนี้มาก่อนอันนั้นถือไว้ก่อน
เอาตาไม่ไปไว้ในห้องนู้นน่ะ
เผื่ออยากดูไงเผื่ออยากแยกอะไรนะ
วางไว้นี่ก่อน
ค่อยยังไม่ได้
โอ้โห
แยกอะไรเลย
FC ของเยอะเลย นะ
โอ้ยอันนี้อัดแน่นมากเลย
พี่น้อง ไม่ใช่แค่ฝั่งลาวนะ
อืม
ฝั่งไทย
อืม
นะถ้าเราไปที่ไหนอ่ะเราก็เอาไปแจกได้ถ้าเกิดเรา
อืม ได้
รู้ว่าตรงไหนที่เขาขาดแคลน
อืม
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องขับรถตามหานะ
เอาฟังคุณนะมัน
อืม
อาหลงทาง
เนาะ
ค่อยมาเป๊ะนะวันนี้ค่อยบอกว่า8:30เกินไม่เกิน8:30
ใช่ไหม เหรอเป๊ะมากเลยเหรอ
ใช่
แน่นทุกลังเลยนี่
ใช่นะมีข้างล่างด้วยนะ
ดูท่าทางแล้วเหมือนเป็นเสื้อใหม่ๆแล้วนี่เนาะ
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้หนักมากเลยนะพี่นายลองยกดู
สวยเนาะ
หนักนะ
ใหม่ๆอยู่เลยนะนี่
อืม อันนี้จะเป็นของวัย
เฮ้ย
มีอายุหน่อย
ใส่ถุงอยู่เลยก็มี
ใช่
โอ้โห ก็ถือว่าดีแล้วที่
อืม
ทยอยเอามา
อืม
นะครับนี่
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเราขอ
ข้าวของเราก็อยู่ในบ้านอันนี้คือจัดเตรียมที่จะเอาไปใน FC เสร็จแล้วแยกเสร็จแล้วขนมนมเนย นะครับแล้วก็นี่บางส่วนที่เอามาเพิ่มสมทบนะฮะเดี๋ยวโกโกไลท์ก็ เป็นศูนย์กลางอยู่ฝั่งโน้นเนาะ นะครับอยู่กุสุมานก็จะเป็นบ้านของ คุณป้าของผมเองนะ FC คุณอานะฮะ แล้วก็ ในละแวกนี้นะถ้าใคร อยากจะส่งต่อเนาะก็สามารถ ฮัลโหลฮัลลาโทรมาบอกเราได้เรายินดีไปรับถึงบ้านก็ได้
อยู่ใกล้ใครเราก็ให้คนนั้นไปรับ
ถ้าไม่ห่างกันนะ ถ้าไกลคนละจังหวัดก็อันนี้ก็
ถ้าอยู่ไกลมาก
ส่งดีกว่า
เดี๋ยวถ้าอยู่ไกลมากก็ให้พี่นายโพธิไปรับค่ะทุกคน
เหรอ ส่งดีกว่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ส่งดีกว่านะถ้าไกล
เอาลองดู
นี่นะ FC
ช่วงไปจอดในร่มกูเลย ไปจอดในร่มมันนอนเลย
ฮะ วันนี้เราเอารถคันนี้เพราะว่าเราจะไปขนเหล็ก
อ๋อถ้าไปจอดนู่นก็ได้
ไปจอดในร่มเลย
มันมากลางเลยมันอยู่ในร่มหมด แล้วมันแดดไม่ร้อน
เราจะเอารถคันเก่าไปขนเหล็กวันนี้ FC เพราะว่ารถคันใหม่มันจะพาดหลังคาเดี๋ยวหลังคาบุบ
จะได้ซ่อมเนาะ
ใช่ รถคันเก่าดีหน่อย
คันนี้ก็ไม่ได้ซ่อมหรอกเราไม่ได้ทำบุบแต่ว่าเพื่อความชัวร์
นี่นะ FC โอ้ของเยอะเลยเนาะเต็มลังทุกลัง
ค่อยเห็นบ้านพี่นายมีของเยอะก็เลยเอาไปไว้นู่นดีกว่า
โอ้โหดู FC โอ้มีของเด็กด้วยนะนี่
ใช่ใช่มีของเด็กเยอะมากนะ
โอ้โห ของเด็กแรกเกิดก็มีนี่ FC
เออส่วนมากเป็นของเด็กแรกเกิด
ของเด็กแรกเกิดนี่แจ๋วเลยนี่
ดูสิดูได้ดูเลย
เฮ้ย มี FC ท่านหนึ่งอ่ะอันมีบ้านหนึ่งอ่ะที่เขากำลัง
แถวนี้เหรอ
ใช่เห็นอสมเขาบอกอยู่ว่าเป็นคล้ายๆกับว่า
เอาไปได้นะ
ไม่มีผัวไม่มีอะไรเนี้ย
แรกเกิดแบบว่าชุดที่มีถุงเท้าด้วยเลยก็มีเนี่ย แบ่งไปได้เนี่ยพากันปรุงกระเบื้องของเด็ก
เนาะ ที่เขาแบบไม่มีอ่ะนะ
มีของผู้ใหญ่ปนๆมาด้วยเนี่ย
ดีรองเท้าเด็กนี่โอ้ของดีเลยนี่
หมวกเด็กตุ๊กตาเด็กนะเนี่ย
โอ้เด็กแรกเกิด FC ลังนี้น่าจะเป็นเด็กแรกเกิดหมดเลยนะนี่
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้นี่
เห็นดูแบบมีของเด็กหมดเลยนี่เห็นไหม เด็กแรกเกิด
แบ่งไปเลยมันเยอะมาก
เด็กแล้ว เดี๋ยวพ่อจะเป็นเด็กแล้ว
นาย FC ของเด็กแรกเกิดเนาะ
พ่ออยากเป็นเด็กแล้ว
อันนี้น่าจะไม่ต้องแยกแล้วมั้งนี่เพราะว่ามัน ทั้งหมดของเด็กแล้วมั้งนี่
ไม่รู้เหมือนกันหนูยังไม่ได้แบบว่าค้นดูนี่อันนี้น่าจะเป็นถุงเท้าเด็กชุดเด็กนะกางเกงใน
ผมดูเลยไอ้นี่น่าจะไม่ต้องแยกนะนี่เพราะว่าของเด็กหมดเลยแต่ว่า
อันนี้มีกระโปรงกระเป๋านะ
โอ้นี่มีกระเป๋าด้วย FC โอ้โห
ดูดิ
โอ้ กระเป๋าสวยๆ เลยเนาะ เออ เด็กๆ เอาไปโรงเรียนเนาะ เออ สวยๆ เลย
อันนี้จะเป็นของผู้ใหญ่หน่อย
เออ เอา แล้วเราค่อยทำการแยกอีกทีนึงเนาะ ใส่
ค่อยแยก
ไม่ใช่แยกหรอก คือถ้าเกิดมันแยกมาแล้วแบบโอเคแล้วอะ เราก็เอาใส่ถุง เพื่อไม่ให้โดนฝนเวลาเราไปนะ แล้วก็
ใส่ถุงแบบนี้ไว้เนาะ
ใช่ ใส่ถุงใสๆ แบบนี้ เวลาเราผ่านตรงโน้นอะ ตม. เขาจะตรวจ เพราะฉะนั้น
จะได้ไม่ต้อง
เขาจะได้ไม่ต้องแกะลังลำบาก แต่ตรงโน้นเขาจะรื้อออกนะ ถ้าเกิดเราไปตรงโน้นเอาของไปเยอะอะ เขาจะรื้อดู แล้วเขาจะเอารถเนี่ยไปตรวจให้กับ ตม. เจ้าหน้าที่ตรวจ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามองเห็นแต่เสื้อผ้าแบบเนี้ย เขาก็จะไม่แกะ เขาก็จะถามว่าเอาไปไหน เออ เราก็บอกว่าเอาไปใส่ เออ ถ้าเราเอาบอกว่าเอาไปแจกหรือเอาไปขายเนี่ย มันจะมีเสียภาษีเยอะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเราเอาไปใส่เป็นของเราเอง
โอ้ นี่รองเท้าเด็ก
เราเอาไปใส่เอาไปใช้ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผม